นี่นะมาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วเด้อนะคะงานทิ้งกระจาดนะที่สุพรรณบุรีโอ้โหสวยมากเลยค่ะ ไฟสวยมากเลยพี่ๆสุดยอดนะคะสุดยอดมากดูเป็นซุ้มเลยนะคะ นี่โอ้โห พี่จิโกะไม่ได้มาค่ะอยู่กันคนละที่นะคะ น้องจี้ปลาโป่งจ้านะคะพี่วิน โอ้ยสวยอ่ะ อ๋อนี่ใช่ไหมคะรูปท่านบรรหารเนาะ ใช่ค่ะสวยมากพี่ๆโอ้โห เป็นครั้งแรกที่ได้ดูนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นบุญตามากๆเลยนะพี่ๆเนาะที่เราได้มาดูกันนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่นะนี่รูปท่านบรรหารนะคะ บรรยากาศเนาะเดี๋ยวให้ดูนะรอบๆใช่ค่ะสวยมาก ใช่ค่ะสวยค่ะพี่ๆเดี๋ยวนะบอกว่าน้าจะพาหนูไปขึ้นกระเช้า ไม่ใช่กระเช้าชิงช้าสวรรค์เนาะแล้วก็ให้ถ่ายลงมาจะสวยมากนะรูปปั้นใครหรอ รูปปั้นของท่านบรรหารค่ะ ป้าลุงกับจำปาดงแล้วนะคะค่ะคุณสนธยาสวัสดีค่ะคุณสุภัฒน์นะคะ สวัสดีมิกิสวัสดีค่ะพี่คิม ใช่ค่ะคุณกันดาโชคดีมากๆเลยค่ะปะค่ะเดี๋ยวเราไปดูงานข้างในกันนะคะเนาะ มาหาคุณยายค่ะพี่อังศาสินาคุณสายหยดสวัสดีค่ะ เอาหลานไปไหนเนาะ เอาหน้าแมมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเปิดกะ โอเค ฮะ โอเค โอ้ยบรรยากาศ จะโดนชุบ อ่ะพี่วันไหนจะกลับวันที่22ค่ะโอ้ยสวยมากเลยพี่ โอ้โห สุดยอด ถ่ายรูปนะถ่ายอยู่ค่ะถ่ายเป็นคลิปอยู่นะคะ ไปถ่ายกับมังกรดีกว่าเนาะ จะไปถ่าย มังกรก่อนนะคะโอ้โห พี่ๆรู้สึกว่าตอนกลางวันอ่ะมีให้เที่ยวชม พิพิธภัณฑ์ด้วยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันจะ มาดูพิพิธ ดูในมังกรนะคะเนาะ โหใหญ่จริงๆค่ะโอ้โหพี่ๆดู ป๊าด โอ้โห นี่นะคะ ค่ะ โอ้มีหนูดูไฟไปถึงข้างหน้านู่นเลยนะคะ รู้สึกข้างในจะมีดนตรีเพลงด้วยนะ สวัสดีค่ะพี่ปอนนะพี่กุ้งสวัสดีค่ะ หน้าเข้าไปในปะ ก็แมมก็
แล้วมันเสียงเพลงงานได้เหรอ
มันเป็นยังปะไปเถอะ
แม่ม
อ๋อแฟนนั่งอยู่นี่กะ โอ้โหมาหันเลย เอาต้องพุ่นไปเถอะอันนี้เอาต้องพุ่นไปเถอะกะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะไปค่ะ go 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 เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ ตักปลานะคะ ตักปลาอันเล็กๆเนาะเขาเรียกว่าปลาคล้ายๆเหมือนของญี่ปุ่นน่ะ อุ้ยระวังเด้อ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ อะไรเนาะอ่านชื่อไม่ทัน พี่จามี่นะคะพี่โจ้สวัสดีค่ะโอ้ยสวยมากเลยพี่ๆฝั่งนู้น โอ้ยสุดยอดเลย น่ะอันนั้นคืออย่างนะเจ้าปราสาทอ่ะปราสาทจีนอ่ะ ไหนๆหน้าเนี่ย
ไอ้สูงๆน่ะ หน้ากับไป
เข้าได้ก็ละ หรือว่าเข้าได้เฉพาะมาวัน
ไปดูหน้าใกล้
เออไป
ไปมังกรยังไม่เข้าจะ300
อ๋อได้จ้ะ
300จะต้องมากลางวันดีกว่า
เนาะกลางวันดีกว่าเนาะ
มังกรต้องมากลางวันมันจะ
เดี๋ยว ไปกลางวันก็ได้เมื่อคืนเขาเสียเขามีเวลานักเนาะ โอเคอันก็ไปกลางวันดีกว่า โอ้โห โอ้โห ขยะเดี๋ยวค่ะไปซื้อเนาะ เออ อยากกินอยู่ อาจจะไม่ได้พูดทักทายนะคะพี่ๆเนาะขอเดินก่อนเนาะ อ๋อ เข้าไปในนี่แล้ว อ๋อโอ้มีงิ้วด้วยนะพี่ๆ เดี๋ยวเข้าไปดูงิ้วกันเนาะ ล่าเขาได้อยู่กับบอกเด้อ บอกแม่แอมนะจะบอกพี่นะ เดี๋ยวรอครบ8 นาทีก่อน8 นาที โอ้ยยั่วน้ำลายก่อนยั่วน้ำลายก่อน ยั่วน้ำลายพี่ๆก่อนเด้อ มาเด้อมาเด้อ โอ้ย โอ้ยน้ำลายแตกเลย รีบไปก่อน โอ้ยหิว มาเลย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะพี่ๆคอมเมนต์อยู่ข้างล่างสุดเลยนะ อุ้ยนี่ไงอุ้ยมากอุ้ยมากอันนี้มันก็ปลาไข่มันก็
พรุ่งนี้มันบ่ขายกรอบเลย
เหรออันขาปิ๊กซื้อเขาอุ้ยวะ กินพวกมาเจ้าเนาะ อุ้ยมาก <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องมิยูกิ ชาแนลแล้วก็แม่มิยูกิ ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ